บริเวณนี้ครับมีบันทึกในพงศาวดารไว้ คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการแย่งชิงราชสมบัติกัน แล้วแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์กับขุนวรวงศาก็ถูกลอบปลงพระชน สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แถบคลองสะบัว ตรงนี้เป็นทางเข้าวัดแร้งนะ บรรยากาศนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ผมมาเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปกติเนี่ยทางเข้าตรงนี้จะรก จะมีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่งคือตรงนี้ บริเวณตรงนี้ แต่ตอนนี้เขาสร้างเป็นคาเฟ่แล้วนะ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเยอะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะ จะมีคาเฟ่อยู่ทางเข้าวัดแร้งแล้วก็วัดลายสอ เดี๋ยวนี้การเดินทางมาเที่ยววัดแร้งวัดลายสอเนี่ยมาง่ายเห็นไหมครับเขาจะมีป้ายติดไว้ด้วยเห็นไหมทางเข้า บรรยากาศไม่ได้น่ากลัวเหมือนเดิมแล้ว สามารถมาท่องเที่ยวกันได้ไหมง่ายครับ มาที่คลองสะบัวนะ จะผ่านที่วัดหน้าพระเมรุก่อน ขับมาเรื่อยๆจะเห็นป้ายเองครับ ตามที่ผมถ่ายคลิปไว้ให้ชมเนี่ย จะมีป้ายบอกชัดเจนเลย นี่จะเป็นคาเฟ่ก็ จะเป็นจุดเดิมที่เคยเป็นบ้านร้าง ดูคลิปเก่าผมได้ที่ผมถ่ายบรรยากาศไว้ให้ชมเนี่ย ตรงเนี้ยร้างแล้วก็มุดเข้าไปนะ มุดจะเป็นป่าเข้าไปตรงเนี้ย แต่ตอนนี้เขาทำเป็นสะพาน อย่างดีแล้ว แล้วก็มีการ สร้างสิ่งปลูกสร้างบนโคกโบราณสถานเดิมไว้ครับ ถ้าในช่วงที่ฝนตกแล้วก็ฤดูน้ำหลาก ถ้าเกิดว่าแถวนี้ท่วมนะ คือถ้าเกิดว่าล้นมาตรงนี้จะท่วมด้วย ตรงนี้ผมเคยต้องพายเรือเข้าไปด้านในนี้ น้ำท่วมหมดเลย ในช่วงที่น้ำท่วมอยุธยา ครับ ตรงนี้จะเป็นโบราณสถานวัดแร้งวัดร้างนะครับ แต่เดิมนี่ก็คือตรงนี้เป็นป่าหมดเลย รกหมดเลย ตอนนี้เขาสร้างสะพาน เดินขึ้นไป ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมเนี่ยก็ยังจะสามารถไปได้นะ ถ้าเกิดว่า ยังท่วมไม่มากเนี่ยสามารถเดินไปได้เพราะว่ามีสะพานแล้ว แล้วก็ในส่วนของโคกโบราณสถานตรงนี้เขาก็ก่ออิฐขึ้นมา แล้วก็สร้างเป็นศาลของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ บรรยากาศไม่ได้น่ากลัวเหมือนเดิมนะ มาเที่ยวกันได้ มาดื่มกาแฟได้ แล้วก็ มาเที่ยวโบราณสถานได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายของกรมศิลปากรได้ประกาศไว้ว่าพื้นที่ตรงนี้ได้รับการคุ้มครองเป็นโบราณสถานแล้ว จริงๆบรรยากาศร่มรื่นเลยนะ และตรงนี้ก็เป็นศาลแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนื่องจากว่าในประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา บริเวณนี้ครับมีบันทึกในพงศาวดารไว้ คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการแย่งชิง ราชสมบัติกัน แล้วแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์กับขุนวรวงศาก็ ถูกลอบปลงพระชน ในบริเวณย่านนี้ แล้วก็นำ นำเศียร มาเสียบประจานไว้ที่วัดแร้ง อันนี้ตามพงศาวดารเขียนไว้ และจุดนี้ก็เป็นวัดแร้งนะ จริงๆจะมีวัดด้านในด้วยชื่อว่าวัดลายสอ ผมถ่ายตรงนี้ให้ดูก่อน บรรยากาศล่าสุด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเทียบกับรูปเก่าก็จะเห็นเป็นเพียงโคกขึ้นมา แล้วเคยมีการสร้างบ้านอยู่ด้านบน จะเห็นเสาด้วย ประกอบกับตรงนี้ก็ได้รับการคุ้มครองเป็นโบราณสถานแล้วนะ ก็ไม่สามารถที่จะ สร้างสิ่งปลูกสร้างหรือที่อยู่อาศัยได้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ เป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนโบราณสถานวัดแร้ง ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย นี่เพิ่งมานะ ไม่ได้มาอยุธยา โอ้โห น่าจะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย ถ้าเกิดไม่ถึงปีก็หลายเดือน พอดีได้มีโอกาสหยุดยาวนะช่วงนี้ สามวัน ก็เลยเดินทางมาที่อยุธยา กะจะมากิน อาหารที่ครัวมุสลิม <laughs> ครัวมุสลิมปิดด้วยนะ ตรงกับวันศุกร์ ก็เลยไม่ได้ทานนะ ก็เลยมากินแม่ต่วม แม่ต่วมก็อร่อยครับ อาหารหลากหลายดี ทีนี้หลังจากที่ผมพามาชมบริเวณพื้นที่ของวัดแร้งตรงนี้แล้ว เดี๋ยวพาไปชมด้านในด้วย ที่นี่ก็จะมีวัดหนึ่งอีกนะครับ ชื่อว่าวัดลายสอ ตรงนี้ผมถ่ายจากทางเข้ามาให้ชมนะ ทีนี้เดินเข้ามาด้านใน ตรงนี้ก็จะมีคลองสาขาจาก คลองสะบัว จะมีน้ำเข้ามาโดยรอบบริเวณของวัด วัดต่างๆที่ เป็นวัดโบราณสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะอยู่ริมน้ำ ตรงนี้แม้น้ำมันจะเยอะ แต่เวลาฤดูแล้งเนี่ยดินแห้งผากเลย ผมเดินทะลุเข้าไปเนี่ย ผ่านไปอีกฟากหนึ่งไปเจอกับวัดเสลี่ยง ตามคลิปเก่าที่ผมให้ชมตอนนี้นะ มีวัดเสลี่ยงด้วย เพราะฉะนั้นเจดีย์ก็เป็นเจดีย์โบราณ ไม่ได้รับการบูรณะเหมือนกัน แต่ตอนนี้ดูแลผมเห็นแต่ไกลแล้วว่าน้ำมันท่วม เพราะว่าช่วงนี้น้ำหลาก เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนี้ น้ำจะมาก แล้วน้ำมันก็จะเอ่อเนี่ยท่วมทุ่งตรงนี้เลย แต่ก่อนเป็นคลองสัญจรสมัยอยุธยาที่ คึกคักมากเลย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้สัญจรทางบกเป็นหลัก เขาจะสัญจรทางน้ำ นะคลองสะบัวก็เป็นคลองใหญ่ เพราะว่าเรือพระราชพิธีเนี่ยสามารถ ล่องผ่านได้ แล้วบริเวณย่านนี้ก็คือย่านที่มีการ ดักสังหารนะ ลอบปลงพระชนท้าวศรีสุดาจันทร์กับขุนวรวงศา คือบริเวณคือเป็นบริเวณนี้ แต่ตรงข้ามตรงนี้ แต่น้ำมันท่วมอยู่นะน้ำมันท่วมอยู่ตรงนี้ คือมีวัดหลายสอด้วย เราจะเห็นแต่ไกลตรงนู้นจะมีป้ายนะ ตอนนี้ผมซูมไปคงมองไม่เห็นเพราะว่าต้นไม้มันบังอยู่ เขาจะเขียนว่าโบราณสถานวัดลายสอ ก็ได้รับการคุ้มครองเป็นโบราณสถานด้วย แต่เดิมเนี่ยโอ้โหเป็นวัดที่เข้ายากมากเลย ผมมาแรกๆเนี่ยมีความแบบ อันซีนจริงๆนะผมมาอีกฟากหนึ่งอ่ะฟากตรงข้ามตรงนู้นอ่ะ ต้องมุดรั้วมุดหนาม รกก็รกนะฮะ แต่ตอนนี้มันง่ายมากขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาน้ำหลากน้ำมันท่วมเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าน้ำไม่ท่วมเนี่ยเราจะสามารถเดิน ลัดเลาะไปตามคันดินได้แล้วก็ข้ามสะพานไปได้ ผมก็พยายามที่จะเอาภาพเก่าๆอินเสิร์ตเข้าไปให้ชมด้วยนะลักษณะเป็นยังไง ที่วัด ลายสอเนี่ย ตอนที่น้ำท่วม ผมพายเรือเข้ามานะพายเรือมากับเพื่อนๆเนี่ย บรรยากาศโอ้โหสุดยอดเลยน้ำมันท่วมสูงมากถูสูงแบบ เกินสองเมตรอ่ะเรือถึงพายเข้ามาได้อ่ะตรงเนี้ย พายเรือมาดูวัดกัน อ่าเดี๋ยวผมเดินออกไปแล้วนะครับตรงนี้นะ เดินออกไปได้ เดินทางได้สะดวกด้วยตอนนี้ ดีเหมือนกันนะมีคาเฟ่ด้านหน้าเนี่ย เวลามาท่องเที่ยวอยุธยาก็มาพักเบรกพักดื่มกาแฟได้ที่นี่แล้วก็มาเที่ยวกันได้ที่นี่เพราะว่าแถบนี้วัดร้างเยอะเหมือนกันคลองสะบัว ออกมาเนี่ยสิบโมงครึ่งพอดี น้องบอกว่าเปิดสิบโมงครึ่งนะที่นี่ มีที่มาคาเฟ่หน้าวัดแร้ง ก็เลยแวะดื่มกาแฟที่นี่เลยแล้วกันครับ บรรยากาศเนี่ยสามารถที่จะมานั่งตรงนี้ ชมบรรยากาศได้นะมีบาร์ยาวๆให้นั่งเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ มีโต๊ะนะมีโต๊ะ เป็น outdoor ด้านนอก ผมก็สั่งเป็นอเมริกาโน่เหมือนเดิมนะไม่หวานนะ นี่ครับมีที่มาคาเฟ่ แวะดื่มกันได้ครับดื่มเสร็จก็ไปเที่ยววัดร้างกัน